สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้อยๆของKaPaToiนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้มาดู เอ่อ trailer นะครับ trailer ของ Little Nightmares สาม นะครับ ก็เป็นเกมโปรดของผมของผมเลยนะครับ โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากอตอนนี้นะผมอัด Little Nightmares สอง จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็จะทยอยลงในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามให้กำลังใจพี่หัวกล่องกับน้องปุยนุ่นด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูภาค สาม กันนะครับ ดู trailer โอ้ขออภัยครับ ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเรามาดูภาค สาม กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เอ่อภาพ มีความอู้ สี่ เค เลยเหรอครับ เอ่อน่าเสียดายที่ เรา ตอนนี้กำลังดูที่จอ Full เอช ดี นะครับ เดี๋ยวเราดูแค่ Full เอช ดี ก่อนแล้วกัน พอดีตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ เรามาลอง ดูนอกสถานที่กันเลย โอ้โห โหภาพสวยมากครับ โอ้ โหภาพยังสวย บันไดนำโกะเจ้าเก่าเจ้าเดิม เฮ้ย โอ้โห สวยจัง Supermassive Games เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย พี่หัวกล่องกับน้องปุยนุ่นหรือเปล่า แต่ว่าแค่เปลี่ยนหน้ากาก โอ้โห เอออลังการกว่าเดิมอีก โอ้โห โอ้โห โอ้แม่เจ้า โอ้อยากเล่นมากเลยครับ รอ รอเลย สัญญากับคุณผู้ชมว่าถ้าเกมนี้ออกมาเมื่อไหร่ผมเล่นแน่นอนนะครับ ผมเล่นทันทีเลย โอ้โห โอ้โห ใหญ่กว่าภาคสองอีก เฮ้ย โอ้ โอ้โห อืมหืม สุดยอด โอ้โห นี่แค่ตัวอย่างนะครับเนี่ย แค่เห็นตัวอย่างนี่คือ โอ้ คุณผู้ชมครับ แทบจะรอไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพอสดูเลย โอ้โห สวยมากครับคุณผู้ชม เหมือน อันนี้น่าจะเหมือนกำแพง กำแพงอิฐที่เรียงเรียงกันนะครับ เป็นช่อง เป็นช่องแบบนี้ เฮ้ย ทำไมมีอีกา แล้วก็มีขวด เฮ้ย เหมือน มันเหมือน ทำไมเหมือนแบบ ไสยศาสตร์อะไรประมาณนั้นนะครับ เฮ้ย เหมือนพวกหมอผี เหมือนการเล่นคุณไสยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ มีอีกา มี เนี่ย อันนี้ทะเลทรายเหรอครับ เฮ้ย ว้าว โอ้สวยมากครับสวยมากครับสวยสวยสวย แล้วคนนี้ใครเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หัวกล่องกับน้องปุยนุ่นคนเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไปลุ้นในภาคสามถ้าเขาเปิดตัวมาผมรับรองว่าสัญญาเลยว่าจะเล่นทันทีนะครับ เนี่ยขวดอันนี้เนี่ยเหมือนขวดกักเก็บวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งเลย แต่ที่แน่ๆทางขวาน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าดูจาก รูปร่าง figure นะครับ โอ้โหดูห้องเฮ้ยมีหัวเห็ดหัวแหลมนี้เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เฮ้ย มีร่มเลยเหรอเดี๋ยวนี้มีร่มกลาง อะ เฮ้ย ว้าวว้าว เมื่อกี้คืออะไร เอ่อก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ โอ้โห เฮ้ยมีลมพัดขึ้นด้วยนะครับเรากางร่มแล้วลอยขึ้นได้ด้วย นี่อือหือ โอ้แม่เจ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเพราะว่าผมเล่นภาคสองมาก่อนนะครับก็ รับรู้ได้ถึงอารมณ์เลยเวลาสมมติว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย อื้อหืออะไรที่พื้นน่ะ น่าจะเป็นแมลงอะไรสักอย่างแล้วมันกลัวแสงนะครับ ว้าว กลไกฟันเฟือง วิขวดอะไรอ่ะ โอ้โหดึงแทบจะตกเลยนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย มีกระจก อย่าบอกนะว่าเข้าไปในกระจกได้เนี่ยเนี่ยขวดอันนี้นะครับ โอ้โห แค่ดู trailer ก็ขนลุกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห เหมือน ตุ๊กตาผีสิงที่ตัวใหญ่มาก โอ้โอ้โห เฮ้ย เข้าไปในกระจก นี่ไงผมว่า โอ้โห เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่า ผมไม่ได้ปรับเสียงอะไรเลยตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็อยู่ข้างนอกนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากกับข่าวนี้นะครับ กับ trailer ตัวนี้ โอ้โห Little Nightmares สาม ครับคุณผู้ชม Announcement Trailer โอ้โห ก็ภายใน สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอเลยครับคุณผู้ชม ผมนี่ตั้งหน้าตั้งตารอเลย ตอนนี้เนี่ยคือเราเล่นภาคสองจบแล้วนะครับ ก็ทยอยลงเสาร์อาทิตย์ ถึงแม้ว่าเกมเมอร์ท่านอื่นๆเนี่ยเขาเล่นไปเป็นหลายปีแล้วนะครับคุณผู้ชม KaPaToi ก็เพิ่งได้มาเล่น ก็เฝ้ารอมาตั้งหลายปีเหมือนกัน พยายามหลบ spoil ต่างๆนะครับ ไม่ดูของเกมเมอร์ท่านอื่นๆ รอ รอ รอเล่นเองนะครับ ตอนเพิ่งได้มาเล่นแล้วก็ทยอยอัพลงในช่องอ่า KaPaToi นะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ตื่นเต้นมากๆ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมาเล่นเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะครับภาคแรกนะครับ ภาคแรก ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องต่อจากภาคสองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาเล่นภาคมาเล่นภาคแรกแล้วนะครับ เพราะว่า KaPaToi เล่นภาคสองจบไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังทยอยลงทุกๆวันเสาร์ทุกอาทิตย์นะครับ คุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจพี่หัวกล่องกับน้องปุยนุ่นด้วยนะครับ ก็จะลงทุกๆเสาร์อาทิตย์ เล่นจบแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนภาคสามเนี่ย Little Nightmares สามเนี่ยนะครับ ถ้ามาเมื่อไหร่ผมเล่นทันทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอ่อต้องรีบลงนะครับ เพราะว่าเพื่อที่ผมจะได้หลบ spoil นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมโดน spoil ก่อนแน่ๆเลย เดี๋ยวต้องรีบเล่นเลยนะครับ ถ้าออกมาปุ๊บผมจะเล่นทันทีเลยนะครับ สัญญากับคุณผู้ชม แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราดู trailer นี้ให้จบ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงครับ สุดยอดจริง อ่ะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย คราวนี้จะไม่ pause แล้วนะครับ เดี๋ยวดูต่อเนื่องไปพร้อมกันเลย โอ้โห เป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้ สวยมาก โอ้โห ฝันร้ายของเด็กๆ โอ้โอ้โห อะไรจะสวยขนาดนี้ ว้าวโอ้โห โอ้โอ้อื้อหือขนลุกทุกทีเลย โอ้ โอ้โห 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 อุ้ย โอ้โห เกินคำบรรยาย โอ้โห แก้ว ในในขวดโหลนั้นมีอะไร เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ โอ้ อดใจรอไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม ก็เปิดตัวมาเร็วๆนะครับ มีทั้งใน พี ซี ใน PlayStation นะครับ มีใน Nintendo Switch Xbox โอ้โห ทุกๆแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลย โอเคครับคุณผู้ชม ขอบคุณที่มานั่งดู trailer เป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวไว้รอติดตามการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็ถ้าเปิดตัวปุ๊บ เดี๋ยวKaPaToiจะเล่นทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ